พระมหาสุชาติวชิราโน เจ้าอาวาสวัดสิริมังคลารามหรือวัดบ่อหินและเจ้าคณะตำบลตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกชาวบ้านและตำรวจจับขณะอยู่กัน2 ต่อ 2กับนางสีแก้วไม่ทราบนามสกุลที่บ้านพักของนางสีแก้วในหมู่บ้านเนตรนภรตำบลบ่อหินยังคงจำวัดและร่วมให้ศีลให้พรชาวบ้านเนื่องในวันเข้าพรรษาที่วัดบ่อหินพร้อมกับพระครูโสพลซึ่งทำร้ายร่างกายนายวิทยาชัยวงศ์ช่างภาพไอทีวีเมื่อกลางดึกของวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะที่ชาวบ้านบางกลุ่มเชื่อว่าพระมหาสุชาติไม่ได้ทำผิดทั้งที่ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ติดตามพฤติกรรมของพระมหาสุชาติมานานได้แจ้งให้ตำรวจและผู้สื่อข่าวไอทีวีไปบันทึกภาพขณะที่พระมหาสุชาติกับนางสีแก้วอยู่กัน2 ต่อ 2ที่บ้านล่าสุดทางพระครูโสพลเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดยืนยันว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนพระมหาสุชาติภายใน 15 วัน